เมถุนผ่านไปนะครับก็ไปต่อในเรื่องของชาวราศีนะครับกรกฎนะครับเรื่องแรกครับกรกฎในเรื่องงานครับได้ไพ่สวยมากนั่นก็คือพระจันทร์นะครับงานบริการการติดต่อการค้าการขายระหว่างประเทศ Import Export Shipping นะครับธุรกิจเกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะครับธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎตรงนี้ไปได้ไกลเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับสมบูรณ์มากๆเลยนะครับงานของท่านนะถ้าเป็นเรื่องของน้ำดื่มอาหารการกินงานที่เกี่ยวข้องกับที่ว่ามานะครับไปได้ไกลครับรวมถึงงานประจำด้วยงานข้าราชการนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนการอุปถัมภ์ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะคลี่คลายตัวลงไปนะครับท่านในเดือนนี้นะครับชาวราศีกรกฎนะครับท่านเองเนี่ยจะมีความเข้มแข็งดีนะครับแล้วก็มีพลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับเรื่องของการเงินไม่ดีเลยนะครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ามรณะนะฮะมรณะตัวนี้เนี่ยหมายความว่าชาวราศีกรกฎครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองใช้เงินเกินตัวแล้วก็ที่สำคัญครับอย่าไปเครดิตค้ำประกันอย่าไปเล่นแชร์ห้ามเด็ดขาดนะครับส่วนเรื่องความรักครับสมบูรณ์คนมีคู่สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์นี่นี่คือมีความสุขดีรักใคร่กันดีและมีองค์เกณฑ์ในเรื่องของการมีบุตรมีลูกด้วยนะครับใครที่ไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับเราไม่ได้ป้องกันในเรื่องของเซ็กนะฮะมีโอกาสนะฮะมีโอกาสสูงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้คิดจะวางแผนในเรื่องการมีลูกอาจารย์โจก็อยากจะให้ระมัดระวังตัวเองนะครับจริงๆการมีลูกก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่พร้อมในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้องวางแผนกันให้ดีถูกไหมครับเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนะครับสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความเครียดไมเกรนนะครับทุกอย่างเหมือนจะดีแต่สุขภาพเนี่ยอยู่ดีๆก็รู้สึกน้อยบ้างนะครับแล้วก็ให้ชาวราศีกรกฎนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะครับขับรถขับราก็ต้องใจเย็นๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎนะครับ ราศีสิงห์ครับดวงของท่านนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเปิดหัวมาเรื่องแรกคือเรื่องการงานสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับเกิดความสุขความสมบูรณ์กิจการงานของท่านไปได้สวยครับไพ่ใบนี้ให้ความหมายในทางที่ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับที่จะทำธุรกิจการค้าการขายออนไลน์นะครับในเดือนนี้นี่เขาเรียกว่ากระแสกำลังมาเราอยู่ในท้องทะเลกำลังพายเรือนะครับเปรียบเหมือนลมที่กำลังจะพายเรือนะครับไม่ต้องออกแรงพายนะกระแสมาลูกค้าเข้าเพราะนั้นตั้งรับตั้งหลักกันให้ดีนะครับชาวราศีสิงห์นะครับถือว่าเกิดความสำเร็จเกิดความโดดเด่นนะครับเดือนนี้ถือว่า happy ครับส่วนงานประจำนะครับเขาเรียกว่า งานจะเยอะขึ้นนะครับอาจจะต้องหัวหมุนกันนิดนึงนะครับเรื่องการเงินครับถือว่าเป็นดวงที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ช่องทางการเงินใหม่ๆมีเงินตรงนั้นตรงนี้รายได้เสริมเข้ามาราศีสิงห์ถือว่าดีครับแล้วก็ชาวราศีสิงห์ครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการเป็นนายหน้าที่ดินอสังหานะครับถือว่าข่าวดีแล้วก็ดวงของท่านมีโอกาสที่จะซื้อบ้านคอนโดด้วยนะครับสุขภาพไม่ดีเลยเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับต้องดูแลนะฮะเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่ามีเรื่องราวแบบมหัศจรรย์ฟุกเกิดขึ้นนะครับอาจจะเจอใครบางคนที่ไม่คิดว่าจะใช่หรืออาจจะเจอคนเก่าๆนะครับคนที่เคยเป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับคนโสดจะเป็นในลักษณะประมาณนี้ครับเจอคนที่เคยเจอมาแล้วหรืออาจจะปิ้งปังแบบปุบปับกระทันหันเลยนะครับคนมีคู่ต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจกันมากขึ้นนะครับและนี่คือดวงของราศีสิงห์ครับในเดือนกันยายนนี้ครับ ราศีกันในเดือนกันยายนแบบนี้นะครับเรื่องงานต้องบอกว่าให้ท่านให้กำลังใจตัวเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่างานของท่านกำลังจะเกิดปัญหาติดอุปสรรคต่างๆนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรอย่าใจร้อนต้องรอบคอบนะครับใครที่กำลังเทรดหุ้นนะครับซื้ออะไรบางอย่างเก็งกำไรอาจจะต้องตัดใจนะครับคัดพอร์ตคัดอะไรบางอย่างออกไปก่อนนะครับเรื่องงานการลงทุนของชาวราศีกันในเดือนกันยายนนี้ไม่ดีเลยนะครับแล้วก็มีอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับงานประจำก็อาจจะถูกตำหนิติเตียนได้นะครับต้องวางแผนต้องระมัดระวังนะครับต้องรอบคอบรัดกุมฝากเตือนชาวราศีกันครับเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะฮะรายจ่ายเข้ามารายรับก็ดีนะครับถือว่าสมดุลกันนะครับมันไม่ได้น่ากังวลเรื่องของการเงินมากนักนะครับแล้วก็ท่านมีข่าวดีในเรื่องนี้ด้วยนะครับเงินตกเบิกงงเคิงค้างนะครับรวมถึงใครที่เป็นหนี้ท่านชาวราศีกันมีข่าวดีครับความรักถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะครับนะงานไม่ดีแต่ Happy Love นะครับอาจจะชดเชยกันได้บ้างนะครับโดยเฉพาะคนมีคู่ครับเรื่องความรักดูแลใจใส่กันดีเข้าอกเข้าใจกันดีนะครับนะแต่ก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้ทุกคู่นะฮะแล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของความรักต้องใส่ใจคนมีคู่นะฮะต้องระวังเรื่องของการปะทะในช่วงปลายเดือนด้วยนะครับคนโสดถือว่าดีครับนะเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีข่าวดีในเรื่องสุขภาพนะครับโรคต่างๆก็จะหายไปนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะอย่าชะล่าใจกันไปนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับเป็นกังวลในเรื่องงานนะครับต้องใจเย็นๆนะครับทำอะไรก็ต้องรอบคอบรัดกุมนะครับแล้วก็อย่าทำธุรกิจที่เราไม่ถนัดอย่าไปเชื่อคนง่ายอย่าไปร่วมลงทุนกับใครอันนี้อาจารย์โจฝากเตือนนะครับสำหรับคนราศีกัน